สวัสดีวันนี้มาอยู่กับเกมไส้กรอกเป็นเกมที่ต้องเอาตัวรอดจากดงกระสุน จากผู้เล่นด้วยกัน ได้เวลาลงจากเครื่องหาที่ลงเพื่อเก็บปืนและกระสุน ดูสินั่นมีคนถือปืนยิงมาแล้ว เธอเดินเข้ามาจากด้านหลังโอแม่สาวน้อยเธอยิงมาแล้ว เราต้องทำร้ายเธอสินะโอไม่นะไม่อยากเป็นคนที่โหดร้ายเลยยิงระเบิดใส่ไปก่อนละกันไม่นะไม่นะไม่โดนเธอเลยงั้นเจอปืนลูกซองไปนะโอแม่สาวน้อยขอให้ไปสู่สุคติ โอนั่นมีคนยิงมาอีกแล้ว เราต้องสู้ต่อไปสินะเจอธนูระเบิดไปนี้แน่เก็บของสักนิดอาอาเวรกรรมช่างตามมาไวอะไรเยี่ยงนี้เวรกรรมช่างทำตัวได้มุ้งมิ้งเสียนี้กระไร